สุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สำบายดียามแลงเด้อ สุผู้สุคน ฮะ
เอาไก่มา
เนี่ย
เอา นางกำลังกินไก่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
มาในลูกหยังมื้อนี้นะ อ๋อ นักกีฬา
สู้ๆเฮ้ย
อ่า
สู้เฮ้ย
สโลแกนมา บ่ว่าสิมาในสุดใดสโลแกนต้องมาก่อน
สวยแล้วก็โดดมาก มีบ้านมีรถมีคอนโดมีบีทุกตราบราย สุดท้ายจะมากินข้าวอีกละค่ะ ขอข้าวกิน จ้าสบายดีสุขุสุคนคิดฮอดนางบ่จ้า
สบายดีพี่น้อง เอา
อามาเองแต่เฮือนนะคะ มาลกคนเองพ่อ
<laughs>
สิคั่วให้กินพร้อมจ้า เลิศบ่คะ
เลิศ
มาบริมาอย่าง
แต่สิเลิศที่สุดคือต้องเหยียบเวลา
ตามมากินไก่
นางตามมากินนะคะ
เอา เอา
เอามาต้อง
นางบ่ยอมเสียเปรียบ
บ่ได้เอามาให้ซื่อๆตามมากินพอ
เพิ่งมาฮอดจ้ะว้ายน้ำฮ้อน
เอา
น้ำฮ้อนก็สิล้างมือ
อย่างไปจกตายบ่ได้มอน
ลืมยังอยู่มื้อนี้
ไม่ลืมอะไรค่ะ โอ้ย
เรื่อง
ลืม iPhone 10ฉัน ที่สากไว้ดังตู้เย็น
เดี๋ยวนี้นะบ่ได้ถือมา โอ๊ต ให้ใครอยู่
ป๊าดเพิ่นสิมา แล้วก็จดที่ว่า นี่กระเทยเฒ่าได้ใส่ฮอต
เกือบพอสิน
iPhone 10เด้อ
มื้อนี้นางมาในลุค
ว่าไงจ้าลูกสาว
ออกกำลังกาย มื้อในแข็งนะลูกสาวเนาะ แข็งพูดเหลือตา <laughs> เอ้า <laughs> สบายดีนะไหมลูกสบายดีลุงป้า
สบายดีเว้ย
สบายดีป้าลุงพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่
ร้อนแห้งตัว
เขินเขินคนสวยมาลอย
เคินบอกเคินกระเทยเถานางไก่
เข้าครัวเจ้ ไป เหยียบเวลาโลด
ตามอมรากากีมาจ้า
อืม
จะไปซับไก่ให้เบิ่งจ้า
อืม
ไก่ย่างถูกเผาเจ้ากระโดนไม่เสียบ
อืม
เสียบตูดนั้นก็เสียบตูดนี้
อืม <laughs> บ่ได้กินง่ายนะกูอะ ระวังเข้าอันขโมยไปเด้อเกิบจ้ะนะ
สีเบ้า
เรื่อง
หมดกินมาจากยังกิน กองหลักร้อนขี้ดินอยู่
มันหล่น
จากยังกาดจากแมงเนี่ย
แมงอะไรไล่นี่
แมงลายๆอันแดงๆค่ะ
เต็มไปเบิดเต็มต้นถั่ว
มักถั่วกอมันกำลังเป็นเนี่ย
มันกัดหล่นก่อน
อืม
มากน้อยๆนะกำลังเป็นนี่นะ
แมงตัวสั้นนิ้วมือนิ้วมือ
ใส่มังหุงนะเฮ้ยมังหุงเด้ เจ๊ปอกแล้วนะลุยเหยียบเวลาโลด
จนเราใส่เรียบร้อย
หึ เออใส่หม้อแล้ว อันพอดีว่าอัน มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น อันฝากเงินมาให้กำลังใจ โตเฮาแหน่แล้วก็ อีมีแล้วก็อีเจ้เนาะสามคนครับ เพิ่นให้คนละพัน เดี๋ยวนางสิมีปฏิกิริยาแนวใดถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง
เห็ดกับข้าว เดี๋ยวปาก
โดย <laughs> บ่รู้เจ้าเดเงินให้ไผว่าซั่น
อ้าวไม่หยัง
อื้อเป็นหยัง
ฉันปาก่อน
เอ้า
เอา อีนี่
อื้อ
อีหน้าเงิน
เอ้า
พอเห็นเงินแล้วปลายกูเห็ด
นั่งลงก็ได้ค่ะ อืม
กราบงามๆ
เจ้อัมรากากี1,000 อีหมี1,000
เอา ขอบคุณ
เอา อังนั่น
เพิ่นนึกว่าเพิ่นมา2,000เอาไปเก็บไว้ให้
เป่าก็ว่า ขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจ ขอบคุณเด้อเอ้ยยายใจดีแมันบ่
แม่น
จ้า
จะพี่ยังลืมเลย
พี่นั่นบ่
ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่ที่ เมตตา
บอกว่าส่ง
พวกเฮาเนาะ
มาให้เป็นกำลังใจให้นางว่าสันว่า
โดยขอบใจหลายเด้อเอื้อยคอยเป็นบุญเป็นกุศลจ้าสำหรับน้ำใจเนาะจ้านางก็ได้มีแห้งบันดาลใจในเหตุการณ์เหตุงานจ้าเหตุเบียกตัวเองนั่นแหละจ้า ขอบใจหลายเด้อเอื้อยขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยวันนี้ก็ขอให้รวยวันหน้าแล้วก็วันต่อๆไปเด้อจ้ามีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์
พี่
บรรดาศักดิ์
เจ้าค่ะ
สาธุสิไปไหว้ซะบัดนี้
พี่เพิ่นก็บ่ได้ฝากมาให้ผู้เดียวเนาะให้เบิร์ดสุขุสุคนผู้ละพันผู้ละพันก็ขอบคุณพี่เพิ่นหลายๆเนาะถ้าพี่เพิ่นซื้อหวยก็ใกล้หวยสิออกแล้ววันที่1ก็ขอให้เพิ่นถูกรางวัลที่1เนาะ
ไว้ รางวัลใหญ่ๆเนาะ
รางวัลใหญ่ๆก็ขอบคุณเอื้อยเพิ่นหลายๆ
<coughs> มาให้กูเก็บมา มา เอามานี่
อ้าว พรุ่งนี้จะซื้ออยู่
อ่ะโอเค
<laughs> ขอบพระคุณอันพี่ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อครับเด้อ เนาะ ที่ผ่านมาก็บ่ได้ขอบคุณแต่พี่คนเดียวดอก ขอบคุณเบิดซุคนนั่นแหละที่ส่งมาให้
แม่นจ้าขอบคุณหลายๆคน
ช่วยเหลือเรา ซื้ออยู่ซื้อกิน ทุกคนนั่นแหละ เนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เมตตา ในช่วงเวลานี้ มันก็ยุ่งยากขัดสนแหน่
อัมราก็จะแกงไก่เจ้าค่ะ ไก่หน้านะจ๊ะ
เอ้า
หัวฮีฉันโอ้ยฮีฉันเปียก
<laughs> ถืกอะไรนี้
เอา
ถือกะลิ้นเลยนะ
จะว่าเอาตั้งไปให้นาง ก็ไปนั่ง เทน้ำ
อ้าวเจ๊ เจ้าก็ยับขึ้นมาอีกแน่
ตั้งนั่น
สองพี่น้องคู่ดูโอเพิ่นสิจัดให้มื้อนี้
ไก่กับหิวเมื่อตะบ้านบ่ได้เฮือน
จ้าหลายคนก็อิสาสองพี่น้องจ้าคือถือกันแท้
บางทีก็กัดกัน
จ้าออกจากกล้องก็ตีกันนะจ้า
ถือกันแต่ในกล่องหั้นล่ะจ้า พอล้างกล่องมันก็กัดกันเนาะ
หลายคนหลายคนหลายคนมันก็หุยดอก
บ่จ้า
เห็นอัน เว้าหยอกเว้าจิกกันอยู่
ตอนยังน้อยนะแม่อยู่จะตีกัน นี่ตายบ่
เอา
เอา
เอาแค้น
สุกกูลงเฮือนฉันตายคืน
นี่พี่
ฮะ
นี่
เอา <laughs> นี่สองเถื่ออีกแล้ว
อัน แต่น้อยนะโอ้น้ำเนาะเวลากินข้าวแล้วล่ะสิตักน้ำนะแม่ตักน้ำให้เพิ่นกินก่อน อันโอ้น้ำมันตักบ่เทิงเนาะ
นางนี่ก็เลยน้อยใจ
พอเพิ่นกินแล้วแล้วเพิ่นเลยยื่นให้น้อง เพิ่นว่ามึงกินขี้ปากกูมึงกินขี้ปากกู อยู่ฟาดลงเฮือนเลยน้อง ตาย
อีหนาวมึงเอ้ยตายคืน
สองเถื่อนอันนั้นตอนกินน้ำแล้วก็ตอนในหัวที่นอนเล่นในหัวที่นอนมัน
ตีนที่
นี่ยังเป็นโค้งอยู่ข้างหลังนะมาตีนถีบตัวเฮือนตาย เขาเอาพื้นเขามาเป่าเอา แม่ก็เหนียวผ่านมาให้กินเนี่ยสกโปรกมะพร้าว เขาว่ากินนั่นเนี่ยแล้วฟื้นน่ะดิ
แม่นแหละ
สรุปแล้วมึงร้ายกาจหรือกูร้ายกาจ
ใหญ่มากนางก็เลยเป็นกระเทยแบบทีเนี้ย ตายคืน
โอ้ยสรุปแล้วนะเหตุผล <laughs> สาเหตุที่นางเป็นกระเทยน่ะนะ ย้อนนางตายคืนสองรอบ
ก็ตอนยังน้อยได้ว่าถึงตอนยังน้อย ก็ไม่ว่ายังใหญ่มากเลยเป็นกระเทย
ก็หยอกกันเล่นกันแล้วก็บ่รู้จัก ความอะนะเล่นกันแฮง
โอ้ยมันมึนเบิ่งแต่คนพี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่กว่าผู้มึนทึนเบิ่งในซันมันน่ะพี่น้อง บีออกเบิดเลย
มื้อนี้ก็เจ้อัมรากากีเพิ่นสิทำเมนูอัน แกงไก่สู่กิน
มีพักหรือเปล่า
เออพักบัวเลยเธอไปฟังมาในใส่
ให้นางอันนี้เอาเมื่อ
มื้อนั่นน่ะ บ่กะให้เจ๊แบ่งมือเจ้า
เออแล้ว
ฉันพัง
ก็แบ่งไว้
ที่เหลือก็มันเน่ามันเปื่อยเด้
ในหม่องฉันปลูกหมักแตงนะเด้
เออโอ๊ย
หม่องที่นางปลูกหมักแตงนั่น
อืม
ในโพนเหมือนดำๆนะมันงามเลยนะหันนะ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่มีให้พวกเรา ขอบคุณล่วงหน้าป้าทางพัทยา ที่สิให้รางวัล บ่าวหมี ขอบคุณเอื้อยทางอังกฤษคือกัน ที่สิให้รางวัลหัน อีหมีอีเหน่ามึง
นางอันนี้อุตส่าห์นั่งฟังตั้งโดน
เอ้า
โอ้ยมื้อนี้ก็ให้นางตั้ง1,000บ่มีอ่ะ
<laughs> มื้อวานนี้เฮาให้ค่าโตนางไปแล้วมื้อวานนี้ นางก็ได้รับ ค่านางแสดงนะจักหน่อยสิมีดราม่ามาเจ๊แสดงแทบล้มแทบตายได้อิหยังแหน่นำบ่บอยปะสิว่า ได้หั้นแหละ
ก็ได้หลายอย่างจ้า
ได้หยังแหน่ <laughs> เออตอบคำถาม
ได้ส่งมื้อนี้ฉันไปตลาดได้ส่ง
แม่เดี๋ยว
3 ตัว 100
ไปตลาดไสนะ
น้อยปัง
3 ตัว 100บ่นี่นะ คันข้อยมาใส่มันสิบ่คือผีบ้าบ่เนาะส่งบัดนี้
มันเข้ากับหุ่นนางบ่
บ่ มันพอซื้อมาใส่อยู่เด้อเฮ้ยซื้อมาใส่เกี่ยวข้าว
ซื้อมา6 ตัวแต่ให้น้อง3ซื้อมาน่ะก็เพื่อผู้อื่นบ่ได้ใส่
ใส่เกี่ยวข้าวมันบ่อึดอัดดีไดกางเกงวอร์ม
แต่นานๆเขามาเที่ย ไปกับพ่อกับแม่น้องอะไรดิ
แม่น้องเทน
แม่น้องเทน เจ้าก็ไปอีสาน
จังหวะของน่ะเยอะแยะมากมาย
มื้อเช้านี่หลายอยู่
ใส่แป๊บนึง
หลายเขาเจ้าพากัน
มีอาหารทะเลเยอะ
หมูก็บ่มามื้อนี้
โอ้ย
ว่าสิไปซื้อหมูมาเฮ็ดส้มก็บ่มา
ตลาดบ้านห้อยปังน่ะหมูน่ะบ่ได้แพงเลยเนาะ บ่เคยซื้อมาแล้วเทื่อหนึ่ง
โล 150
เอาเป็นส่งกันครับ
แม่นบ่ นางเมื่อนางกลับไปเลี้ยงงัวพี่น้อง ฝนตกห้ามเปียกหมอดหยอด
ดึงปอดมันออกแน่เจ๊
ตอนฝนตกค่ะ
ใช่ ดึงออกเลย
ที่เมื่อถ่ายย้อนนางไปเลี้ยงงัว
เอาบ่เห็น
จะเห็นแล้วไปนอนอยู่ป่า
พี่น้องสังเกตนมมัน หัวนมมัน บ่แม่นหัวนมอีเจ้เด้
พี่น้องเจนไม่ได้ห่วงไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์จ้ะ
เจ๊แก้วมาคอมเมนต์ว่าดูแลเจ้าของหน่อยเด้อเจ้
แม่น
อืม
นางบอกนางทักมาบอกนางแชทมาบอก อย่าปล่อยตุลายนางคนน่ะ
อืม
เอาแล้วซื้อเซรั่มมาทาในหนังหนานั่น
เอา
นาง เฒ่าแล้วแต่งไปก็สิบ่ได้ลูกได้ผัวดอกนางว่า
อืม
ปล่อยวางแล้ว แต่ก็บ่แน่แต่ก็บ่แน่เด้
ไปไปเฮ้ยตัวลูกได้แล้ว เฮ้ยลูกได้แล้วเฮ้ย
อืม
มันสิมืดก่อนคุณเราเข้าไปแล้ว
บ่มือ
อีแม่สั่งอาญาณ สาครไปปลูกภูให้นี่นะทางหลัง
ผู้เขี้ยวพี่น้องบ่
เจ
ปลูก
แม่นใบ
ภูเขียว
วันหยัง
ชะพู
วันอาทิตย์มื้อนี้
เขาให้ปลูกวันพุธ ปลูกผู้
บ่ฮู้ละ
นางเคยเห็นแม่นางปลูก
อืม
ต้องมีมือมีเว้นนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ปลูกวันศีล
<laughs>
ปลูกผู้
วันศีลผัดขุดดินบ่ได้
อ๋อคือว่าเราถือทำเนาะ
แม่น
แม่นแม่น แม่จะตัดต้นไม้
อืม
ตอนนั้นแม่กับเขาคือกัน
เก็บภาพมาเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง เนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยใหญ่ใจดี
โดยขอบคุณอัมรากากีก็ขอขอบคุณนะจ้าขอให้ร่ำร่ำรวยรวยด้วยจ้า
คือเสียงสองวะหึ <laughs> เสียงหนึ่งไปใส่ <laughs> เสียงหนึ่งหายไปใส่ <laughs> ขอบคุณหลายๆเบิดซุคนที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณหลายๆ เนาะ
เอาไหมฮะ
ยามเครียดๆมาก็ได้หัวญ้อนนางหั้นแหละจังว่าน่ะ
สับ
ก็หลายคนก็มาคอมเมนต์อยู่ว่าให้นางน่ะมา
ตัดเริ่มตัดทิ้งตัดเป็นตอนต่อ
ให้นางมาออกคลิปคุมื้อคุมื้อ นางบ่ว่างพี่น้องเอ้ยนางเลี้ยงงัว สิจั่งใดแหละทางใดก็ยากคือกัน ยามนาก็แนวนี้แหละ เนาะ
งามเวีย
ก็ยามแล้งน่ะมัน ว่างโพดเนาะเจ๊คันยามแล้ง
ว่าพูด
ว่างโพดยามแล้งมันบ่มีเวียกเด้ คันแล้วข้าวหั้นนะ เวลาบัดยามเกี่ยวข้าวนี่ก็ยากอีกแหล้วบ่ค่อยเห็นกันดอก สาวจ่อยหายหัวเลยเด้
แต่มื้อนี้ก็บ่ได้มาบอก
บ่ได้มา
เมื่อวานก็มาแป๊บเดียวนะจ้า
แล้วก็เมื่อ
มาก็ต้องไปตาม
จะได้ไปตาม
จนแม่ตามมาจั่งมา
จากนางเป็นอีหยัง
เราบ่โทรนำอีกนะ
ตามมากก็บ่ค่อยเว้ากับฉันนะฉัน
เรารู้อยู่ว่าอั่นที่บ่มาน่ะมันเป็นหยังรู้แล้ว ฮู้แล้วล่ะ ก็บ่เป็นหยัง แล้วแต่
เพราะว่านางก็บ่
ขอบใจหลายๆ เด้อที่ติดตามพี่น้อง ไปแล้ว ไว้พ้อกันใหม่กับเจ้คลิปหน้า ช่องต่อไป
ถ้ามักนางกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า นางคงอยู่อีกนานแหละจ้า
อยู่กินข้าว